เก้า มิถุนาช่องปอป่ามาขายเหรียญ อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบแปด สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทุกคนทุกท่านฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญ ปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะพบกันวันนี้เป็นวันที่ เก้า เดือนมิถุนายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบแปด ขอบคุณทุกๆ อี พี ที่ผ่านมาที่นักสะสมทุกคนทุกท่านนะฮะให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็เข้ามาสนับสนุนเหรียญในช่องของปอปาปอปาฝากขอบคุณจริงๆรายการเหรียญ เอฟ ซี ห้า ก็มีทั้งเหรียญที่ ผลิตมากหาง่ายแต่ได้รับความนิยม แล้วก็เหรียญที่ผลิตน้อยหายากมีราคาค่อนข้างสูง เอฟ ซี ฮะ โอเคเนาะเดี๋ยวปอปาจะเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่าปอปาอัดรายการตอนใกล้จะเผยแพร่คลิปวิดีโอ เอฟ ซี ฮะปอปาจะเริ่มแบ่งปันเร็วเลยเดี๋ยวเวลาจะออกออกเวลาเดิมไม่ได้ เอฟ ซี ฮะเนาะอ่ะเดี๋ยวปอปาเริ่มแบ่งปันเลยดีกว่า มีอะไรก็ปอปาบรรยายเสร็จปื๊ดยาวเลยก็ไปคุยกับแอดมินเอานะฮะเนาะอ่ะปอปาฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านเลย เอฟ ซี ฮะด้านบนสุดเหรียญละสามบาทนี่คือ เหรียญหนึ่งบาทเรือหงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบใครอยากได้เหรียญละสามบาทเท่านั้นเอง หลังจากนั้น เอฟ ซี ห้าแถวนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดสภาพผ่านการใช้งานเหรียญละยี่สิบห้าบาทสภาพผิวอยู่ที่ราคาเหรียญละยี่สิบห้าบาท หลังจากนั้นขยับมาดูเหรียญห้าบาทที่ลึก เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญปะปาขอบอกว่าเป็นเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานประมาณนี้เนาะอ่ะถ้าผ่านก็ผ่านน้อยจัดๆ เอฟ ซี ฮะที่จริงเขาเป็นเหรียญไม่ไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บนั่นแหละแต่ปะปาจะบอกไว้ให้ว่าอาจจะผ่านการใช้งานน้อยจัดๆเนาะปะปาจะได้สบายใจด้วยพร้อมกับราคา เอฟ ซี ฮะนะก็เป็นเหรียญวาระย่อยๆแต่เรามาจัดเป็นชุดแบบนี้สี่วาระไม่ซ้ำใครอยากได้ชุดละหกสิบบาทโดนเหรียญละสิบห้าบาทเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะอ่ะเหรียญละสิบห้าบาทต้องบอกนะครับเหรียญเก่าเก็บค่อนข้างก็เหมือนจะมีคราบถ้าเป็นใหม่วิ่งวิ่งหมดทุกเหรียญเลยราคานี้ก็จะไม่ได้โอเคเนาะอ่ะชุดละหกสิบบาทมีกี่ชุดเนี่ยมีกันอยู่สองชุดสำหรับสี่วาระไม่ซ้ำตรงนี้ก็เป็นเหรียญละสิบห้าบาทเช่นเดียวกันนะพอมาแถวที่สามเนี่ยเขาจะเป็นเหรียญวาระเดียวกันซ้ำแบบนี้ เอฟ ซี ฮะใครอยากได้เหรียญละสิบห้าบาทเท่านั้นเองนี่คือแถวที่สาม ห้าบาทที่ระลึก อ่ะ เอฟ ซี ฮะไม่ซ้ำวาระมีสี่วาระไม่ซ้ำชุดละหกสิบบาทมีกันสองชุดโดนเหรียญละสิบห้าบาทแล้วก็ตรงนี้ก็เหรียญละสิบห้าบาทเช่นเดียวกัน เอฟ ซี ฮะจบจากแถวที่สาม ห้าบาทที่ลึกเราลงมาดูแถวที่สี่เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าวาระไม่ซ้ำ เอฟ ซี ฮะห้าวาระไม่ซ้ำชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากับว่าเหรียญละสามสิบบาทเท่านั้นเองก็เป็นสภาพเหรียญที่ค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียวโอเคน้องปอปาไม่มีตลับแล้ว เอฟ ซี ห้าวันนี้ไปกันแบบนี้เลยห้าวาระไม่ซ้ำชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีกันอยู่หนึ่งชุด สองชุด มีกันอยู่ราวสามชุด เอฟ ซี ฮะสำหรับห้าวาระไม่ซ้ำหลังจากนั้นตรงนี้ เอฟ ซี ฮะขยับมาดูฮะแถวต่อมาเป็นยี่สิบบาทที่ลึกเช่นเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่วาระไม่ซ้ำ เอฟ ซี ห้าสิบวาระก็สามร้อย สี่ สามสิบสองชุดนี้ เอฟ ซี ฮะห้าร้อยยี่สิบบาทไปกันตรงๆเหรียญละสามสิบบาทเท่านั้นเองวันนี้ป้าป๋าแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ช่องของป้าป๋าไปโอเคเนาะสิบสี่วาระไม่ซ้ำเหรียญละสิบสามอ่าเหรียญละสามสิบบาทนะก็เอาสามสิบไปคูณสิบสี่วาระจะเป็นห้าร้อยยี่สิบบาทตรงๆกันไปเลย เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะสภาพสีนี่ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวโอเคนะฮะหลังจากนั้นเราขยับมาดูด้านล่างก็ยังเป็นยี่สิบบาทที่ลึกเป็นการจนาพิเศษ เอฟ ซี ฮะการจนาพิเศษเหรียญละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองสภาพสีค่อนข้างสวยกันมากเลย เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งาน เนาะอ่ะนี่คือยี่สิบบาทการจนาพิเศษเหรียญละเจ็ดสิบบาทหลังจากนั้นขยับมาดูเหรียญละสี่สิบห้าบาทหรือว่าห้าสิบบาทนั่นแหละ เอฟ ซี ฮะวาระนี้อ่ะ ใครอยากได้ ร้อยปีโรงพยาบาลสิริราช เอฟ ซี ฮะด้านหน้าแบบนี้สองพระองค์ด้านหลังแบบนี้เหรียญละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองใหม่ เอฟ ซี ฮะน้ำรุ้งของนิกเกิลนี่จับกันแบบนี้เลยโอเคนะฮะไม่ใช่เหรียญขาวซีดเป็นหมอกแบบนี้ เอฟ ซี ฮะถ้าเหรียญขัดเหรียญล้างเขาจะออกเงาวับดำไปเลยนะแต่เหรียญนี้ไม่ใช่ เอฟ ซี ฮะนี่คือผิวเดิม นะผิวเดิมเขาจะเป็นน้ำหมอกน้ำข้าวแบบนี้นี่คือนิกเกิลแวววับ เอฟ ซี ฮะเหรียญละสี่สิบห้าบาทหน้าหลังโอเคเนาะหลังจากนั้นขยับดูเหรียญละเก้าสิบบาทของพระราชินีพันปีหลวง เอฟ ซี ฮะใครอยากได้เหรียญละเก้าสิบบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นขยับมาดูบ้านเล็กบ้านใหญ่ เอฟ ซี ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยบาท เอฟ ซี ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง ขยับมา เอฟ ซี ฮะ โรงเรียนร้อยปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เอฟ ซี ฮะจำนวนการผลิต สามแสน เหรียญเป็นเหรียญพระรองรองจากตัวติดหรือว่าเป็นเหรียญตัวติดอันดับสามก็ได้ เอฟ ซี ฮะจำนวนการผลิต สามแสน เหรียญเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หลังจากนั้นมาดู เอฟ ซี ฮะวาระนี้เดี๋ยวปาลองแจ้งเกิดดูก่อนนะฮะนี่คือผลิตออกมาเพียง สองแสน เหรียญเท่านั้นเอง นะผลิตน้อยเท่ากับอ่า กล้วยไม้เลย เอฟ ซี ถ้าพูดกันจริงๆแล้วเดี๋ยวปาลองปั้นแต่งดู เอฟ ซี ฮะอาวาระนี้อย่าลืมนะฮะ สองแสน เหรียญใครอยากได้เหรียญละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท นะถ้าได้รับความนิยมแล้วเมื่อไหร่ เอฟ ซี ฮะถ้าหากว่าปาแบ่งปันออกได้วันนี้ให้ไปก่อนวันหน้าเจอสองร้อยกว่าบาทอยู่แล้วถ้าไม่ได้ก็แล้วไปนะเพราะผลิตออกมา สองแสน เหรียญเท่ากับกล้วยไม้ครั้งที่หกเลย เอฟ ซี ฮะอ่ะแต่ว่าความนิยมก็แตกต่างกันนะอย่างเหรียญเนี้ยปาปาขายออกให้เหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแต่เหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะเดิมๆอยู่ที่แปดร้อยเราขายกันในช่องของปาปาวันนี้ฮะ เอฟ ซี เหรียญละ สามร้อยห้าสิบ บาทสำหรับกล้วยไม้อย่าลืมนะ เอฟ ซี ผลิตน้อยนะฮะแต่ความนิยมแตกต่างกันเลือกเอาเหรียญนี้สอง สองแสนเหรียญก็หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเหรียญนี้ สองแสนเหรียญแต่ความนิยมเขาค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียว เอฟ ซี ฮะเหรียญละสามร้อยห้าสิบ บาทสำหรับกล้วยไม้อาเซียนครั้งที่หก ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะ เอฟ ซี ใหม่จริงๆเลยอ่ะหลังจากนั้นขยับมาจะเป็นตรงนี้ เอฟ ซี ฮะแถวนี้จะเป็นเหรียญห้าบาทคุดข้างหรือว่าคุดเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบทั้งหมดเลยสภาพปปาบอกตรงนี้นะว่าเป็นเหรียญเก่าเก็บเกือบจะไม่ผ่านการใช้งานกันเลยทีเดียวเดี๋ยวปปาส่องกล้องใกล้ๆเลยปปามีตัวอย่างให้ดูสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานเนาะ เอฟ ซี ฮะดูเอานี่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบมาดู เอฟ ซี ฮะด้านหน้าเขาจะประมาณนี้นะนี่คือปปาบอกว่าเป็นเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานอาจจะมีคราบกันบ้างเล็กน้อยนะแต่ก็มองเห็นค่อนข้างยากเลยก็เป็นเหรียญเป็นเหรียญที่เก่าเก็บได้ เอฟ ซี นะเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานสภาพเหรียญเขาจะไม่ใช่เหรียญวิ่งวิ่งซะทีเดียว แต่เขาอมเหรียญสภาพเดิมอยู่ เอฟ ซี ฮะเก่าเก็บ ไม่ผ่านการใช้งานถ้าหากต้องผ่าน ผ่านน้อยจัดจัด เอฟ ซี ฮะเรามาเปรียบเทียบกับเหรียญผ่านการใช้งานกัน นะคือปะปาจะให้ เอฟ ซี สบายใจอันนี้ผ่านการใช้งานดูด้านบนนะฮะเอาดูด้านหัวก่อนดีด้านมือคามือปะปานั้นเป็นเหรียญผ่านการใช้งานผ่านการใช้งานจริงๆ เอฟ ซี ฮะด้านบนเป็นเหรียญเก่าเก็บ ไม่ผ่านการใช้งานถ้าผ่านก็ผ่านน้อยจะจัดเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะฮะด้านหน้าทีนี้เรามาดูด้านหลัง เอฟ ซี ฮะอ่ะนะเขาแตกต่างกันจริงๆ เอฟ ซี ฮะปะปามีตัวอย่างให้ดูแบบนี้ โอเคเนาะอ่ะใครอยากได้ เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้จะด้อยกว่าใครนิดหนึ่งนะเหรียญนี้ประมาณเจ็ดสิบบาท แต่ทุกเหรียญนี้ฝั่งนี้ เอฟ ซี ที่เรียงอยู่นี้เหรียญละหนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยสิบบาทหากเป็นไม่ผ่านการใช้งานวิ่งวิ่งจัดจัด เอฟ ซี ฮะไร้คราบก็จะอยู่กันที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ประมาณนั้นถ้าปีสองสิบนะฮะเอาวันนี้ปะปาให้ไป เหรียญละหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นเองโอเคเนาะปะปาจะวิ่งยาวไกลเลย เอฟ ซี ยาวเลยนะให้จบเร็วหลังจากนั้นขยับมาดูเหรียญห้าบาทที่ระลึก เอฟ ซี ฮะ การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่แปดเอเชียนเกม อาเซียนเกมเอเชียนเกมประมาณ เอฟ ซี ฮะเอาใครอยากได้ น้ำลุ้งของนิกเกิลจับกัน เอฟ ซี ฮะเป็นหมอกขาวๆแบบนี้สวยงามไม่ใช่เหรียญขัดเหรียญล้างเหรียญซีดเป็นเหรียญนิกเกิลผิวลุ้งผิวน้ำข้าวผิวน้ำหมอก เอฟ ซี ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง หลังจากนั้นขยับดูของสมเด็จย่า เอฟ ซี ฮะเหรียญสวยเลยใครอยากได้เหรียญละหนึ่งร้อยสิบบาท นะต่อมาต่อมาจะเป็นเหรียญอ่าทรงนำชนบทใช่ไหม เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ก็ราวๆเหรียญละหนึ่งร้อยหกสิบบาทหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่แหละไปคุยกับแอดมินเอานะฮะ ขยับเลยตรงนี้จะเป็นเหรียญอ่าราคาหน้าเหรียญห้าสิบบาทที่ลึกและ เอฟ ซี ฮะหนึ่งร้อยบาทอ่ะก็ด้านหน้าแบบนี้มีกันมาเหรียญเดียวหนึ่งร้อยบาทหลังจากนั้นขยับมาดู เอฟ ซี ฮะวันนี้ปปาให้ไปอ่านี่คือห้าสิบบาทที่ระลึกโรงเรียนในเรืออากาศเป็นเหรียญตัวติดในชุดนี้จบเลย เอฟ ซี ฮะจบที่ สาม ร้อยยี่สิบ บาทวันนี้นะฮะนะเข้ามาใหม่ก็เป็นสามร้อยห้าสิบก่อนเนาะอันนี้ก็สามร้อยยี่สิบโอเคไหมฮะไปวางไว้หลังจากนั้นมีเหรียญหนึ่งร้อยบาทที่ลึกอยู่เหรียญหนึ่งเอาใครอยากได้สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง สองร้อยห้าสิบหรือสองร้อยสี่ เอฟเอ็นอ่า เอฟ ซี ฮะไม่มั่นใจจำไม่ได้สองร้อยสี่หรือสองร้อยห้าเหรียญเนี้ยโอเคไปถามแอดมินเอาเนาะไปมีแค่เหรียญเดียวหลังจากนั้นติดตามด้วยเหรียญห้าบาทปีสี่หก เอฟ ซี ฮะสภาพค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเหรียญเนี้ยอ่ะห้าร้อยบาท หายากอันดับที่สองผลิตน้อยหายากอันดับที่สองของเหรียญห้าบาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกปอปาขยับ เอฟ ซี ฮะ เหรียญนี้ อ่ะสวยงามมากๆผิวเดิมจัดๆ เอฟ ซี ฮะก็เรียกว่าเป็นรองแชมป์กันเลยทีเดียวสภาพผิวเหรียญนะใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ถือว่าสวยงามเลยอ่ะ เอฟ ซี หนึ่งพันห้าสิบ บาท หนึ่งพัน กับห้าสิบ บาทสำหรับวาระนี้ เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญห้าสิบ บาทที่ระลึกที่ผลิตออกมาจากโลหะเงินหรือว่าเนื้อเงินนะห้าสิบ บาทที่ระลึกปกติจะเป็นเหรียญนิกเกิล เป็นเหรียญนิกเกิลสิบสองวาระแล้วก็มามี เนื้อเงินแบบนี้อีกสามวาระโอเค เอฟ ซี ฮะจำนวนการผลิตน้อยก็เอาเหรียญละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นเองปอปาวางไว้ใครอยากได้เหรียญไหนคุยกับแอดมินได้เลย เอฟ ซี ฮะปอปาไปเร็วนะฮะปอปาจะเวลาไม่พอเผยแพร่คลิปวันนี้ มาถ่ายทอดอามาบันทึกเทปเนี่ยใกล้ใกล้ใกล้เวลาออกคลิปเลย เอฟ ซี โอเคเนาะ มาหลังจากนั้นมาดูเหรียญโสรสกันบ้าง เอฟ ซี ห้าโสรสตาจอปรช่อชัยพฤกษ์จสหนึ่งสองสามหกแล้วก็จสหนึ่งสองสามแปดสภาพผ่านการใช้งานนะขอบไม่เต็มร้อย เอฟ ซี ห้าใครอยากได้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่สวย ดูเอาอย่างนี้เขาเรียกว่าผิวเดิม เอฟ ซี ห้าสวยนะเขาผ่านการใช้งานนั่นแหละอ่ะโสรส เอฟ ซี ห้าจสหนึ่งสองสามหกและจสหนึ่งสองสามแปดปอปาให้ไปเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหลังจากนั้นขยับมาดู เอฟ ซี ห้าก็ตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์เช่นเดียวกันนะทองแดงขนาดอัดโสรสนี่เล็กสุดละต่อมาขยับมาเป็นอัดอัดนี่ค่อนข้างจะขอบค่อนข้างสมบูรณ์เลย เอฟ ซี เหรียญนี้สมบูรณ์นะสมบูรณ์ระดับนี้แหละเอาดูเอา เอฟ ซี ฮะคมชัดแล้วก็ถือว่าขอบสมบูรณ์กันเลยทีเดียวมีกี่เหรียญเนี่ยหนึ่งเหรียญสองเหรียญสำหรับจอปลออันนี้ล่ะอ่ะ เอฟ ซี ฮะ มาดูจอปลอช่อชัยพฤกษ์กันก่อนนะจสหนึ่งสองสามหกและจสหนึ่งสองสี่สี่ใครอยากได้ เอฟ ซี ฮะเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาท เขาสวย เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานแต่ขอบเขาสวยนะกลางเหรียญก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งสำหรับเหรียญที่ผลิตออกมาหลายปีแล้วอ่ะใครอยากได้ฮะนะเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะไปคุยกับแอดมินเอาหลังจากนั้นขยับมาเป็นเหรียญอัด เอฟ ซี ห้าแต่เป็นแบบที่สองก็คือตา พระบรมรูปรัชกาลที่ห้าด้านหลังพระสยามเทวาธิราชพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า เอฟ ซี ห้า เครื่องราชยังคมชัดนะยังคมชัดแบบนี้ด้านหลังก็ลวดลายคมชัดมองเห็นกันอยู่ เอฟ ซี ห้าอันนี้เป็นจสหนึ่งสองสี่เก้าโอเคไหมฮะจสหนึ่งสองสี่เก้ายังคงเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบของพระบรมรูปพระสยามเทวาธิราชแล้ว เอฟ ซี ฮะอ่ะ พยอื พระสยามเทวาธิราช เอฟ ซี ฮะมีกันอยู่สองเหรียญนะก็เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันเพราะว่าเครื่องลาดนี้ถือว่าคมชัดเลย เอฟ ซี ใช้ได้เลยนะก็ถือว่าใช้ได้เลยเอาเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ไม่ไม่เต็มที่เอาง่ายๆเลยขยับนิดนึงนะอ่ะเหรียญนี้นะ เอฟ ซี ฮะปะปาขอสองร้อย สองร้อยอ่ะ พระสยามนะพระสยามเหรียญนี้ขอสองร้อยโทษที เอฟ ซี ฮะนะก็สภาพไม่เท่ากันอ่ะเหรียญนี้สองร้อยนะเหรียญนี้สองร้อยห้าสิบเครื่องลาดยังคมชัดอยู่นะ เอฟ ซี ก็ลองดูกันก่อนเนาะเป็นเหรียญโบราณที่ค่อนข้างหาสภาพสมบูรณ์แบบนี้ค่อนข้างยากนะค่อนข้างจะยากเลยทีเดียว เอฟ ซี ฮะใครอยากได้เหรียญละอ่ะสองร้อยและสองร้อยห้าสิบนะโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูเหรียญเฟืองเหรียญกระสาบเงิน เอฟ ซี ฮะนี่คือเฟืองตราแผ่นดินไม่มีรอสอเหรียญนี้ใครอยากได้ เหรียญละ เหรียญละห้าร้อยบาทเป็นสภาพผิวค่อนข้างจะเดิมๆกันเลยทีเดียว เอฟ ซี ฮะค่อนข้างจะเดิมๆนะประมาณเนี้ยเอานะก็ใครอยากได้เหรียญละห้าร้อยบาท เอฟ ซี โอเคเนาะหลังจากนั้นมาปิดท้ายรายการสองเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญ ผ่านการใช้งานแต่ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะค่อนข้างสวยเลยเหรียญนี้ถือว่าผิวสวยจัดเลยนะเป็นผิวเงินออกมา เอฟ ซี ฮะผิวเงินออกมาชนิดว่าถ้าไม่มีคราบก็ไม่มีแบบนี้เลยนะ เอฟ ซี อ่ะให้ดูเหรียญนี้ก่อนมา เหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะขอบค่อนข้างครบนะลายลักษณ์อักษรตราแผ่นดินเนี่ยถือว่าช้างสามเสียนใช่ไหมอ่ะทุกอย่างค่อนข้างจะสวยงามเลย เอฟ ซี ดูให้ดีนะฮะนะดูรัศมีด้านบนเปล่งประกายได้คมชัดไร้ร่องรอยขนแมว เอฟ ซี ฮะไร้ร่องรอยของแข็งกระทบสังเกตดูนะฮะค่อนข้างดีกันเลยดูขอบและครบเลย เอฟ ซี ฮะ อ่ะด้านหน้าประมาณนี้ดูเอา เอฟ ซี ฮะเครื่องลาดยังเห็นกันปะปายถ้ามองภาพเหรียญแล้วใน เอฟ ซี กลางเหรียญค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยดูรายละเอียดเนื้อตัวเปล่า เนื้อเหรียญตัวเปล่าสังเกตดูนะฮะร่องรอยน้อยมากอ่ะเหรียญนี้ใครอยากได้เหรียญนี้ใครอยากได้น่าจะอยู่ที่ประมาณ เอฟ ซี ฮะ ไม่มีรอสอนะแต่ก็สวยไม่มีรอสอแต่สวย เอฟ ซี ฮะใครอยากได้เหรียญนี้ประมาณเหรียญละ ประมาณแปดร้อยบาทนะ เอฟ ซี แปดร้อย ขายความสวยด้วยความสมบูรณ์ของเหรียญด้วยเราอย่าไปมองเหรียญเสียนะ เอฟ ซี อ่ะเหรียญนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวแปดร้อยบาทหลังจากนั้นเรามาดูเนื้อเงิน เอฟ ซี ก็เป็นรอห้าตราแผ่นดินนั่นแหละนะรอห้าตราแผ่นดิน เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้เท่ากับว่าก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานแต่เขาสวย เอฟ ซี ดูให้ดีนะฮะเหรียญที่จะมีสีเงินระดับนี้แล้วดูดูเนื้อนี่ยังเป็นผิวลุ้งผิวน้ำข้าวช่วยเลยเห็นไหม เอฟ ซี นะ เห็นไหมฮะ นะยังเป็นน้ำหมอกน้ำลุ้งน้ำข้าวอยู่เลยถ้าถามหาคราบ เอฟ ซี ฮะก็มีเหมือนกันแต่ถ้าให้มองดีๆเหรียญนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเอาใครอยากได้เหรียญ เอฟ ซี ฮะเครื่องลาดนี่คมชัดเลยนะเส้นผมหรือเส้นพระเกศาของท่านเนี่ยยังเป็นเส้นไหลๆให้เห็นกัน เอฟ ซี ฮะถือว่าผ่านการใช้งานก็ผ่านน้อยจัดจริงๆแล้วน่าจะถูกเก็บรักษาดีด้วยเลย เอฟ ซี นะเพราะว่าทางนั้นเขาจะเห็นคราบหรือไม่ก็ออกระดับนี้อันนี้ก็สวยคนละแบบนะอันนี้ก็คมชัดนะแต่เดี๋ยวนี้ดูยังไงก็ยังแล้วแต่ชอบนะ เอฟ ซี เนาะอ่ะเหรียญนี้ก็ประมาณ เหรียญละเก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาท เอฟ ซี ฮะทุกอย่างคมชัดนะเนื้อเงินเนี่ย ดูแล้ว เอฟ ซี ฮะถ้าพลิกแล้วเนี่ยนะเขาจะเป็นผิวอ่าผิวเนื้อเงินของน้ำหมอกจับน้ำลุ้งจับ เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะก็แล้วแต่ชอบนะ เอฟ ซี ฮะนะปอปาก็ขายอยู่แบบนี้เองถ้าเป็นถ้าเป็นสวยๆแบบนี้ปอปาก็จะลองทำราคาระดับนี้เพราะปาเคยมีเคยแบ่งปันออกถึงเหรียญละพันสองเลยแต่เขาเขาคมกว่านี้โอเคเนาะอ้าวเหรียญนี้เก้าร้อยบาท เอฟ ซี ฮะเก้าร้อยบาทเหรียญนี้แปดร้อยบาท เขาสวยจริงๆนะ เอฟ ซี นะถ้าหากไม่สวยมีร่องรอยก็เห็นปอปาขายออกสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหมอ่ะก็ใช้ดุลพินิจแล้วกันเหรียญนี้เก้าร้อยเหรียญนี้แปดร้อยขอบสมบูรณ์สุดๆถือว่าใช้ได้เลย เอฟ ซี นะขอบถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวอ่ะลายลักษณ์อักษรคมชัด แปด เก้าร้อย โอเค เอฟ ซี ฮะปิดท้ายรายการกันแบบเอาเร็วๆก่อนเนาะเพราะอย่างที่ปาปาแจ้งไปเบื้องต้น เอฟ ซี ฮะมาทำรายการค่อนข้างจะถึงเวลาเผยแพร่คลิปวิดีโอไงโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบเจอกันใหม่ใครมีอะไรยังไงก็เข้าไปคุยกับแอดมินเลย เอฟ ซี ฮะคุยกับแอดมินได้เลยนะถามแอดมินคุยกับแอดมินเหมือนประจำนั่นแหละสำหรับนักสะสมที่เข้ามาอยู่ในในช่องของปาปาใหม่ เอฟ ซี ฮะอยากไม่ยังไม่เข้าใจก็สามารถพูดคุยกับแอดมินได้เลยแอดไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนนะศูนย์ เก้า สอง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง เอฟ ซี ฮะไลน์นี้ไลน์เดียวซื้อเหรียญเนี่ยกับแอดมินช่องของปาปาได้เลยไม่ต้องโอนเงินก่อนไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องส่งหมายเลขบัญชีอะไรมาก่อน เอฟ ซี ฮะตกลงราคาเหรียญแอดมินก็จับไปที่เรียบร้อยแล้วแอดมินก็จัดการให้นะโอเคเนาะก็เรื่องโอนหมายเลขบัญชีธนาคารโอนเงินนะโอนอยู่แล้วแต่ เอฟ ซี ฮะก็ฝากบอกนิดนึงมีนักสะสมคอมเมนต์มาไงนะบอกว่าเขาจะไปรับซื้อเหรียญอ่ารับซื้อเหรียญผมถึงบ้าน แต่ก็ให้โอนหมายเลขบัญชีธนาคารก่อนเกือบทุกช่องเลยเขาบอกมาอย่างนั้นนะ เอฟ ซี ฮะถ้าเกิดว่าเขาจะไปซื้อเหรียญเราถึงบ้านเนี่ยเรายังคงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอ่า ให้หมายเลขบัญชีธนาคารเข้าไปนึกออกไหมฮะถ้าเขาจะไปซื้อเราถึงบ้านเนี่ย ไปจ่ายเงินสดกันที่บ้านท่านเลยดีกว่านะยื่นหมูยื่นแมวท่านยื่นเหรียญเขายื่นเงินตรงนั้นจบนะอันนี้ปาปามีความคิดแบบนี้เพราะว่านักสะสมถามมาก็ไม่มีความจำเป็นนะถ้าไปซื้อเหรียญถึงบ้านก็อย่าเพิ่งไปโอนหมายเลขบัญชีธนาคารก็ถามเขาเอาบอกเขาเอาคุยเขาเอาบอกว่าเออมาซื้อเหรียญผมถึงบ้านเนี่ยมาจ่ายเงินสดผมที่บ้านเลยได้ไหมมารับเหรียญที่บ้านไปอยู่แล้วฉะนั้นก็ลองไปวิวินิจวิเคราะห์ดู เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะท้ายรายการมีนักสะสมก็คอมเมนต์มาอ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ไปเร็วสวัสดีครับ